เอาเลยครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jetoza Channel นะครับในวันนี้เนี่ยคุณอยู่กับผมในเกม Tokyo Ghoul Break the Chains นั่นเองนะครับผมก็ถือเป็นเกมนะครับ Tokyo Ghoul ที่เข้ามาในเซิร์ฟ global นะครับผมก็หาเซิร์ฟจากประเทศญี่ปุ่นหรือว่าอะไรนี้ไม่เจอเนาะนะครับในล่าสุดก็เข้ามาแล้วแล้วก็เป็นลิขสิทธิ์แท้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็ใครที่อยากจะเติมเกมนี้นะครับแน่นอนครับสนับสนุนโดย YADA Game Center นั่นเองนะครับ สำหรับใครที่กำลังตามหาร้านค้าเติมเกมราคาถูกถูกกว่าเติมเองแน่นอน วันนี้ผมมีร้านค้ามาแนะนำก็คือร้านค้า YADA Game Center เติมถูกเติมไวบริการดี และยังรับเติมเกมมือถืออื่นอีกเพียบเลยนะครับ มีทั้งแพ็ครายเดือน รายสัปดาห์ แพ็คเพชร รวมถึง game pass ต่างๆ ก็มีให้เลือกซื้ออีกเช่นกันนะครับ หากทุกคนสนใจนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่ Line @YADA Game Center หรือจะทักไปที่แฟนเพจ Facebook นะครับ YADA Game Center ก็ได้เช่นกันนะครับ เอาละครับผมก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะครับแน่นอนครับในคลิปนี้เนี่ยก็คือคลิปแรกของการทำเกมเกมนี้นั่นเองนะครับแน่นอนครับก็จะมาสอนผู้เล่นใหม่นะครับว่าเกมนี้เนี่ยควรเล่นอะไรยังไงบ้างตัวละครตัวไหนควรหายังไงบ้างนั่นเองนะครับก็จะเป็นคลิปแรกนั่นเองนะครับยังไงใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้ด้วยเช่นกันนะครับเรามาเริ่มกันเลยครับสำหรับการเล่นเกมนี้นะครับคือหลักๆแล้วเนี่ยโหมดต่างๆไม่ว่าจะเป็น PVP การเข้ากิลด์นะครับการเปิดกาชาหรือว่าการเล่นอีเวนต์ต่างๆเนี่ยจะเปิดนะครับโดยเปิดตามเลเวลตัวละครของเรานั่นเองนะครับก็ตอนนี้ผมจะเลเวล34 นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าการจะปลดเนี่ยมันต้องเล่นผ่านด่านผ่านอะไรเพื่อเอา EXP และหลักๆนะครับก็ทำ quest ประจำวันเพื่อจะได้ EXP นะเผื่อมีใครถามว่าพี่ครับแล้วผมจะปลดเลเวลยังไงให้เลเวลขึ้นไวนะครับแน่นอนครับให้เรามาที่ quest ประจำวันและควรจะทำ quest ตรงนี้ให้หมดด้วยนะครับคุณเห็น EXP ตรงนี้ไหม EXP ตรงนี้เนี่ยจะทำให้ ID เราเปิด <laughs> เขาเรียกว่าอะไร โตขึ้นไวมากทำให้เลเวลเราไปได้ไกลมากขึ้นนั่นเองครับ ก็แนะนำว่าควรจะเล่นอันนี้เนาะ และเกมนี้นะครับ รายวันนะครับจะรีตอนตี 4นั่นเองนะครับของเวลาประเทศไทยนะครับ ตามนั้นเลยนะครับ แน่นอนครับการที่เราเข้ามาแล้วเนี่ย เราก็จะต้องอยากจะรู้ว่าตัวไหนมันเล่นได้บ้าง ผมควรจะรี ID ไหมควรจะต้องหาตัวไหนในการเล่นนะครับ เอาพูดตรงๆนะ แนะนำว่าเล่นไปเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรก็ตามมันเล่นได้หมดเลย แต่สำหรับใครที่ซีเรียสนะครับแล้วก็อยากเล่นตัวละครเก่งๆตั้งแต่เริ่มต้นเกมเลยนะครับก็มาดูได้ครับว่ามันมีตัวอะไรบ้างนะ ในการเปิดกาชานะครับพอเราเล่นถึงเนื้อเรื่องพอประมาณหนึ่งเนี่ยนะครับให้เรากดออกมาก็คือมันจะสามารถให้เราสุ่มได้นั่นเองนะครับก็รับของกล่องจดหมายนะครับเติมโค้ดอะไรไปเรียบร้อยหรือว่าทำ survey อะไรเต็มที่เพชรที่ได้มาประมาณก็จะประมาณ600ถึง800 เพชรนั่นเองนะครับและตู้ที่ควรสุ่มเนี่ยแนะนำก็จะเป็นตู้นี้เลยครับ ตู้คาเนกิแล้วก็ตู้ของอาริมะนั่นเองก็ทั้งสองตัวนี้เป็นตัวที่เก่งทั้งคู่นะผมจะไม่ขอจัด tier ตัวละครแล้วกันนะครับว่ามันจะเก่งกว่าใครกากกว่าใครเอาเป็นว่ามันเก่งทั้งคู่แต่รูปแบบการใช้งานก็จะเล่นแตกต่างกันออกไปนั่นเองนะครับโดยตัวละครเนี่ยมันก็จะมีอยู่เพียง3ธาตุเท่านั้นนะครับณตอนนี้เนี่ยก็จะมีตัวละครนะครับเป็น Strength นั่นเองหรือว่า STR นะครับจะเป็น Speed SPD นะครับแล้วก็ SKL ก็น่าจะเป็นตัวละครแบบ skill อะไรแบบนี้นั่นเองนะครับผมก็จะมีทั้งหมด3ธาตุก็คือแดงชนะสีเขียวสีเขียวชนะสีฟ้าสีฟ้าชนะสีแดงวนไปแบบนี้นั่นเองครับและซึ่งแน่นอนครับตัวละครในตู้มันมีอยู่หลายตัวละครเลยนั่นเองนะครับซึ่งก่อนที่จะไปสุ่มกันเนี่ยเราก็จะพาไปดูตัวละครก่อนละกันนะครับว่ามันมีตัวอะไรบ้างเราอยากรู้ว่าตัวไหนมันเป็นยังไง skill เป็นยังไงใครที่อยากจะศึกษาเองสำหรับตัวละคร skill เนี่ยว่าเป็นยังไงบ้างก็สามารถดูได้จากตรงนี้เลยนะครับเลื่อนลงมาข้างล่างมันจะมีหมดเลยว่าเรายังไม่มีตัวละครอะไรบ้างหรืออะไรยังไงก็ อยากจะดู skill ตัวละครก็สามารถกดเข้ามาดูตรงนี้ได้เลยเช่นกันนะครับแน่นอนมันจะมีบอก skill หมดเลยอย่างตัวละครที่ผมอยากจะได้ที่สุดนะตอนนี้ก็คือตัวละครอย่างอานิมะนั่นเองเราอยากรู้ว่าอานิมะมันเก่งยังไง skill เป็นยังไงนะครับนี่ตามนี้เลยนะซึ่งเกมเนี้ยทุกตัวละครจะมีเพียงแค่1 skill เท่านั้นและหลักๆจะเน้นไปที่ passive skill หรือว่า skill ติดตัวนั่นเองนะครับผมนะตามนั้นเลยนะครับวิธีการดูก็เช็คได้เลยครับจาก skill 1ดาว skill 2ดาวและ skill 3ดาวจะทำ damage ที่แตกต่างออกไปและแต่ตัวละครนะครับจะได้ passive ติดตัวมาเนี่ยต้นเกมก็คือ passive อันแรกอันนี้นั่นเองครับแล้วขั้นต่อไปก็จะแบบค่อยๆ ปลดไปอ่ะมันจะมีบอกเนาะ unlock limit level 3 level 6 และ level 9 อะไรแบบนี้นะครับซึ่งการปลด limit ตรงนี้เนี่ยมันก็จะอยู่ในเนื้อเรื่องที่แบบค่อยๆ สอนเราเป็นต้นไปนั่นเองนะครับตามนั้นอย่างเช่นเนี่ยเรามีตัวละครตัวนี้ใช่ไหมมันก็จะมีให้เราปลดนี่ครับตรงนี้เลยเห็นไหมเห็น limit ไหมมันก็จะมีให้เราปลดครับปลดเป็นขั้น 3 ขั้น 6 ขั้น 9 ซึ่งก็จะใช้เหรียญตรงนี้ในการปลดนั่นเองนะครับก็ใครที่เคยเล่นเกม The Seven Deadly Sins Grand Cross มาแล้วหรือว่าเกม 7 บาปในเกมมือถือของ Netmarble เนี่ยแน่นอนคุณจะเล่นตรงนี้เป็นอยู่แล้วใครที่มีพื้นฐานจากเกมนั้นอยู่แล้วเกมเหล่านี้ก็จะเล่นง่ายทันทีนั่นเองนะครับกลับมาที่กาชากันนะครับเรามาพูดคร่าวๆสำหรับตัวละครกันก่อนละกันนะครับว่ามือใหม่เนี่ยควรจะสุ่มหาตัวอะไรยังไงบ้างนะครับแน่นอนครับในการสุ่มเนี่ยตู้นี้นะครับตู้แรกเลยนะครับตู้ Exclusive เนี่ยมันจะให้เราสุ่มเป็นทั้งหมด300 ครั้งหรือว่าทั้งหมด 3,000 เพชรนะเนาะเอาง่ายๆ1 10 ตัว 1 ตัวเนี่ยจะใช้1เท่าไหร่นะ1ตัวจะใช้10 เพชรถูกปะ10 ตัวใช้100 เพชรนะครับหมายความว่าถ้าเราจะสุ่มทั้งหมด300 ตัวเราก็จะต้องใช้ทั้งหมด 3,000 เพชรนั่นเองนะครับในการสุ่มการันตีทั้งหมดซึ่งแน่นอนครับอีเวนต์นี้ก็ยังจะคงมีอยู่เนาะอีเวนต์ก็จะต้องปลด ID เนี่ยเลเวลเป็น30 ก่อนนะครับพอเรามีตรงนี้เนี่ยมันก็มี quest ต่างๆให้เราเล่นก่อนที่ผมจะไปสุ่มกาชาผมต้องพูดตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่าใครที่จะเล่นยาวๆเนี่ยมันจะมีให้สุ่มด้วยเช่นกันนะครับก็จะมีเนี่ย exchange ตรงนี้ครับ ในการเล่นก็จะมีนี่เลยเป็นตั๋วธรรมดานะครับเนี่ยเป็นตั๋วคาเนกิแล้วก็อาริมะไม่ว่าจะเป็นการลงแบบสีแดงแล้วก็สีฟ้าซึ่งมันก็จะมี quest ให้เราลงตรงนี้ครับนี่นะ นี่เลยครับลงเป็นแบบลงได้2ฝั่งเลยนะครับก็คือคุณจะเก็บเป็นสีฟ้าก็คือไปเก็บพวก CCG อะไรอย่างเงี้ยหรือไปเก็บเหรียญสีแดงก็คือจะไปเก็บพวก Tokyo Ghoul นะครับพวกแบบเนี่ยพวกทีมพวกวงน้ำชานะประมาณนั้นนะครับ2ทีมนี้ก็จะไปแลกได้ซึ่งคุณก็สามารถ exchange ตรงนี้ได้เช่นกันนะครับจะเลือกเป็นตั๋วเป็นการ์ดอันไหนก็ได้นะครับผมตามนั้นก็จะรวมๆแล้วเนี่ยทั้งหมดมันจะมี15ใบรวมๆแล้วประมาณ 300 เพชรได้นะครับก็ถือว่าคุ้มอยู่นะเนี่ยรวมๆทั้งหมด300 เพชรเลยนะทั้งหมด2อันนะครับใครที่อยากจะฟาร์มก็จัดไปเลยเช่นกันก็จะรวมๆแล้วเนี่ยสีแดงทั้งหมด 1,500 อันและสีฟ้าทั้งหมด 1,500 อันนั่นเองนะครับก็สามารถไปแลกหาไปสุ่มกันได้นั่นเองนะครับ แน่นอนครับกลับมาหน้า กาชากันหน่อยละกันนะครับเราย้อนไปย้อนมาเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าใจอย่างตรงกันว่าเราจะต้องทำอะไรยังไงกันบ้างนะครับเป็นการพูดคร่าวๆไปแล้วนะครับผมมาต่อมานะครับมันจะมี 100เนี่ยเป็นการการันตี SSR ก็จะมีทั้งหมดตัวละครตรงนี้เลยนั่นเองครับเราสามารถดูได้ว่ามันมีตัวละครอะไรบ้างไม่มีตัวละครอะไรบ้างยังไงนะครับก็ไปเปรียบเทียบกับหน้า character ที่ผมได้พาทุกคนไปดูก่อนหน้านี้นะครับต่อมานะครับ200นะครับเหมือนเดิมครับสุ่มมาถึง200แล้วก็จะมีการันตี SSR อีกเหมือนเดิมครับจะเป็นการ random นั่นเองนะครับเป็นการเลือก1ตัวจากในนี้นั่นเองก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับและแน่นอนครับ พอเราสุ่มทั้งหมด300แล้วมันจะเป็นตั๋วเลือกนั่นเองนะครับเป็นตั๋ว SSR ให้เราเลือกเลยครับตัวละคร1ตัวซึ่งแน่นอนครับใครที่เกลือมาถึงตรงนี้แล้วเราจะมาพูดกันครับว่าตัวละครตัวไหนที่เราควรจะมีในดีบ้างหรือว่าระหว่างทางเนี่ยเราเกลือตัวอะไรมาเราได้ตัวนี้มามันเล่นได้ไหมผมจะมาพูดคร่าวๆสำหรับตัวละครในตรงนี้ให้ฟังแบบคร่าวๆง่ายๆแล้วกันนะครับเริ่มต้นเลยแล้วกันนะครับตัวตู้เนี่ยมันจะเป็นตัวที่แบบ rate up อยู่แล้วก็จะเป็นตัวละครอย่างคาเนกินะครับแล้วก็ตัวละครอย่างอาริมะแน่นอนครับทั้งสองตัวนี้เก่งทั้งคู่เลยได้ตัวคาเนกิมาเนี่ยจะเล่นได้ง่ายนะครับตีบอสได้ดีอะไรได้ดีนะครับ PVP ได้เยอะลงด่าน story ได้ง่ายเป็นตัวละครที่เก่งมากบอกเลยว่าได้มาคือเล่นได้ดีสำหรับณตอนนี้นะครับเด่นเก่งมากปั้นง่ายด้วยนะครับต่อมาครับอาริมะตัวหน้าตู้เนี่ยก็เป็นตัวละครที่เก่งเหมือนกันนะครับก็จะเป็นตัวละครที่เรียกได้ว่าต้องเล่นกับตัวละครที่ตีเป้าเดี่ยวเท่านั้นนะครับมันจะเป็นตัวละครที่เก่งแหละนะครับตามง่ายๆก็คือ2ตัวนี้เก่งทั้งคู่แต่ณตอนนี้สำหรับผมเนี่ยผมให้คาเนกิเก่งกว่าเพราะว่าอีเวนต์ต่างๆที่เอาเข้ามาคือเก่งเลยแต่ถ้าคุณเอาคาเนกิไปเล่นก็เอาไปตบ CCG คุณเอาตัวนี้ไปเล่นก็เอาไปตบพวกตัวกูอะไรประมาณนี้แต่แน่นอนครับมันแพ้ธาตุกัน <laughs> แค่นั้นไม่มีอะไรมากครับประมาณนั้นแล้วก็จะมีตัวต่อมาครับเป็นตัวลิเซเนี่ยเป็นตัวละครราคา30 บาทถามว่าเก่งไหมคือใครอยากเติมแพ็คราคาถูกเนี่ยก็เติมได้30 บาทเท่านั้นนะครับก็จะได้ตัวนี้มาก็ถือว่าเอามาเล่นได้แหละนะครับเป็นคำถามว่าเก่งไหมไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับผมเป็นตัวละครที่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ตามนั้นเลยนะครับ2ตัวแรกถามบอกไปแล้วนะครับว่าเป็นตัวละครที่ควรมีมากๆถ้าสุ่มได้มาก็คือเล่นได้แบบยาวๆเลยนะครับปั้นได้ปั้นให้สุดเลยนะครับและตัวละคร SSR ตัวแรกที่เราเล่นเกมนี้มาเราจะได้เป็นตัวฮินามิมาถูกไหมตัวนี้เป็น1ตัวละครที่เล่นได้ยาวอีก1ตัวครับฮิลทีมได้ damage ก็ดีอะไรหลายอย่างดีนั่นเองครับก็เล่นได้ต่อมาครับตัวละคร must have แบบตัวแรกๆเลยถ้าไม่นับ3ตัวนี้นะครับหรือว่า4ตัวที่ผมพูดไปเนี่ยอายาโตะเป็น1ตัวที่ PVP เก่งครับตบบอสดีอะไรดีแต่ว่าเป็นตัวละครที่ต้องการของแบบเยอะมากๆอย่างเช่นแบบปั้น damage สุดๆไปใส่ attack อะไรแบบนี้นะครับจะเป็นตัวละครที่เก่งอีก1ตัวนั่นเองนะครับก็คือปั้น CP มันขึ้นไปเลยนะตามนั้นเก่งมากๆนะครับใครอยากจะหาตัวนี้เอาไว้ฟาร์มเอาไว้ตบบอสเอาไว้เล่นได้ทุกที่ถ้าผมข้ามตัวละครตัวไหนไปไม่ต้องตกใจนะครับ ที่ไม่พูดเพราะว่ามันเล่นได้แต่คืออาจจะไม่เก่งนะเราจะข้ามไปเลยนะครับอ่ะชูหน่อยละกันเป็นตัวละครยั่วยุนะครับสายกายภาพนั่นเองนะครับผมก็เก่งนะครับปั้นของดีๆแต่ตอนนี้อาจจะยังไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่แต่ใครที่มีก็ปั้นไปได้เก่งใน PVP นั่นเองนะตอนนี้นะครับตัวอื่นก็เฉยๆนะตรงนี้ก็เฉยๆ2ตัวนี้เฉยๆครับจะมีก็ได้ไม่มีก็ได้ปั้นก็ได้ไม่ปั้นก็ได้นั่นเองแต่ว่ามันเป็นทีมสีแดงซึ่งยังไม่ได้เก่งกับการตีบอสนะตอนนี้ครับต่อมาครับเจสันเก่งมากๆมีการตีแบบติดสถานะอะไรบางอย่างนะครับแล้วก็เก่งแหละเอาง่ายๆเอามาเล่นได้ปั้นได้ครับต่อมาตัวมาโดนะครับลูกของอาโดเนี่ยก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เป็นตัวละครตีหมู่เอาไว้ฟาร์มเอาไว้รายได้แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ค่อยได้เล่นอยู่ดีนะครับ เรนจีเก่งครับเอาไว้เป็นตัวละครตีบอสตบบอสได้แบบสบายๆนะครับตัวนี้ก็ถือเป็นตัวหนึ่งที่เก่งครับต่อมาครับตัวโปโตนะครับตัวนี้ก็ถือเป็นตัวแท้งนะครับถามว่าเก่งในไหนเก่งใน PVP นะครับหลักๆแล้วก็จะเอาไว้ตัวไปโตเป็นตัวตบตัวสีฟ้านั่นแหละนะประมาณนั้นนะฮะ ตัว must have อีกหนึ่งตัวนะครับเป็นตัวที่2แล้วกันผมเรียกว่าเป็นตัวที่2นะตัวแรกก็คือตัวละครอย่างอายาโตะนะครับ must have ในเรื่องของการฟาร์มการเล่นในเรื่องต่างๆนะครับคาเนกิอะไรอย่างเงี้ยก็ถือ must have นะคือตัวละครหน้าตู้มา must have อยู่แล้วอายาโตะด้วยและต่อมาครับตัวละครอย่างอูตะนะครับ Mask Maker หรือว่าคนทำหน้ากากนั่นเองครับตัวเนี้ยเป็นตัวละครที่เล่นได้ง่ายมีความสามารถในการเพิ่ม rank การ์ดนั่นเองครับในการที่คุณปลด limit ตัวละครเนี่ยไปถึงขั้นที่6นะซึ่งปลดยากนิดนึงแต่ถ้าปลดได้แล้วมันจะเป็นตัวละครที่ทำให้ทีมคุณเก่งมากแต่ถ้าได้มาแล้วยังไม่ได้ปลดมันก็เป็นตัวละครที่เล่นง่ายหนึ่งตัวครับเป็นตัวที่ buff ให้กับทีมและเพื่อนร่วมทีมได้ด้วยนะครับและเป็นการเพิ่ม rank การ์ดคล้ายๆโกเทอร์ในเกม7บาปใครที่เคยเล่นนะก็จะเข้าใจดีว่ามันจะเพิ่ม rank การ์ดจากอัน1ดาวเป็น2ดาว2ดาวเป็น3ดาวประมาณนั้นเพิ่มจาก2ดาวทั้งทีม1ดาวเป็น2ดาวทั้งทีม2ดาวเป็น3ดาวทั้งทีมอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับประมาณนั้นทำให้ตัวละครหรือว่าทีมเราเนี่ยเล่นได้ง่ายแต่ตัวละครมันไม่มี damage นะมันทำ damage ไม่ได้หมายความว่าเราต้องทำเซตของมันเนี่ยให้มันยืนได้นานที่สุดนั่นเองครับ ต่อมาครับพี่น้องนะครับตัวนี้เลยนะครับคุโรนะนะครับผมแล้วก็เป็นตัวนาชิโร่นะครับ2ตัวนี้เป็นตัวละครที่เก่งนะเล่นคู่กันได้ตัวนี้จะเก่งในเรื่องของการที่มี buff บนหัวก็คือหมายความว่าเล่นคู่กับอูตะได้นั่นเองนะครับหรือตัวอะไรก็ตามที่มี buff บนหัวได้จะเก่งนะแต่ตัวเนี้ยไม่ได้เน้น buff บนหัวครับจะเน้น debuff ที่ติดฝั่งตรงข้ามนะครับ debuff ก็คือ buff สีแดงๆนั่นแหละนะติดฝั่งตรงข้ามมันก็จะตีแรงขึ้นนั่นเองก็จะใช้แตกต่างกันนะครับผมนะต่อมาครับนกฮูกเก่งแต่ก็ยังไม่ได้เก่งขนาดนั้นงงไหมคือมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะครับณตอนนี้แต่ในอนาคตอาจจะเก่งขึ้นมาก็ได้เพราะว่าตัวละครทุกตัวมันเก่งในแบบของมันแล้วนะครับโนโรเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เก่งครับเป็นตัวฟาร์มที่ดีแล้วก็เหมือนกับจะมีค่าบล็อกที่ค่อนข้างสูงนะครับสามารถหาได้ครับเล่นได้ดีแต่คนคงอาจจะไม่ค่อยเล่นหรอกเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่เรียกว่าไงดีคนอาจจะไม่ค่อยจดจำเท่าไหร่นะตัวนี้เล่นได้ครับเก่งใน PVP นะปั้นของดีๆคือค่อนข้างเก่งเลยนะครับต่อมาครับอิโตรินะครับเป็นตัว buff ที่คล้ายๆกับอูตะเลยนะครับแต่ว่าเป็น buff แบบคือเป็น buff ที่ดีอะคือยืนเฉยๆทั้งทีมก็ได้ buff แล้วและเป็น buff ที่ได้เยอะกว่าอูตะด้วยตัวนี้จะเป็นตัวละครที่เหมาะเล่นกับทีมอาริมะทีมสีแดงอย่างมากนะครับถามว่าตัวไหนเก่งกว่ากันคือมันใช้งานต่างกันนะอุตะจะเก่งกว่าในเรื่องของการเพิ่ม rank การ์ดนะครับส่วนตัวนี้จะให้เป็นการ buff ทีมนั่นเองนะครับ ต่อมานะฮะตัวนี้ใช่ตัวแทงค์มาวะ <laughs> ผมจำไม่ได้ผมพอจำสับกันนะผมไอไม่ฉีไอตัวนี้ตัวแทงมาไอตัวนี้ตัวดาบปะแล้วถ้าผมพูดผิดไปไงก็ต้องขออภัยด้วยละกันนะครับคือแบบมันคล้ายกันนะนะครับตัวนี้เป็นตัวแทงซึ่งไอตัวนั้นเป็นตัวดาบจะเป็นการแบบเอาตัวนี้ละกันตัวนี้จะเป็นตัวดาบที่คล้ายๆแบบลด damage นะครับในทีมเราอะไรประมาณนั้นนะครับผมแค่นั้นแต่มันไม่ได้แทงนะแต่เอาไปคู่กันคือดีเล่นทีมสีเขียวนะเพราะตอนนี้ meta จะเป็นทีมสีฟ้าซะส่วนใหญ่นั่นเองใน PVP นะครับตามนั้นก็เล่นได้แต่ถามว่าเก่งไหมยังไม่ค่อยเก่งอะไรเพราะว่าทีม CCG ผมยังดูแล้วมันยังขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งนั่นเองนะต่อมาครับตัวทาเกะตัวนี้ไม่ค่อยเก่งอะไรเป็นตัวฟาร์มนะครับเป็นตัวละครที่ตีแล้วเลือดไหลหรือว่าไม่ใช่เลือดไหลนี่เป็นการตีหลุดเลือดเป็นแวมไพร์นะครับถามว่าเก่งไหมเก่งแต่ว่าก็ไม่ได้สุดขนาดนั้นนะอาจจะต้องลองปั้นสุดแต่ว่าทรัพยากรไม่มีนะครับอาจจะต้องผ่านไปก่อนตัวนี้แนะนำให้ผ่านได้ครับถ้าได้มาอยากรีก็รีนะต่อมาครับตัวอุยตัวนี้นะครับมันเป็นตัวละครที่พูดว่าไงดีอ่ะมันเป็นตัวละครที่เก่งนะตีแรงเป้าหมายเดียวนะครับแต่ก็ไม่ได้เก่งเวอร์ขนาดนั้นนะครับก็แนะนำว่าให้ข้ามไปได้แล้วก็นากิเก่งแต่ก็เก่งแค่ skill เดียวที่สามารถลด rank การ์ดได้ตัวนี้น่าจะเป็นตัวปฏิปักษ์กับตัวละครอย่างอูตะนั่นเองนะครับคืออูตะเพิ่ม rank การ์ดตัวนี้ลด rank การ์ดหรือว่าเป็นการ์ดขั้นหนึ่งถ้าใครมีการ์ดใบเดียวตัวนี้มันตีปุ๊บมันก็จะเหมือนการลบการ์ดให้ตัวนั้นไม่สามารถออก skill ได้เลยเช่นกันนะครับก็คือไม่มีการ์ดการออก skill แต่มี skill เดียวที่ดีอย่างอื่นไม่ดีเลยนะครับจะมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะผมมองว่ามันใช้งานค่อนข้างยากนะครับตัวนี้เนาะต่อมาที่โคก็เป็นตัว buff อะแต่ผมจำไม่ได้ว่ามัน buff อะไรเอาเป็นว่าข้ามไปก่อนก็ได้นะครับต่อมาครับแม่ของน้องฮินามิก็เก่งแหละเป็นตัวละคร heal ก็ได้นะครับแล้วก็ให้โลทั้งทีมถือว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างหนานะเป็นตัวละครที่ must have ใน PVP นะตอนนี้นะครับแต่คนอาจจะไม่ค่อยมีหรืออาจจะไม่ได้ปั้นนั่นเองซึ่งของที่ใช้เนี่ยมันค่อนข้างสูงนิดนึงหรืออาจจะไม่เก่งเลยก็ได้นะครับก็แนะนำว่ามีแล้วก็ดูตามสถานการณ์ไปก่อนรอดู tier list ที่ผมจะจัดในอนาคตละกันนะครับต่อมาตัวนี้ครับตัวโมแกนนะครับเก่งไหมเฉยๆนะไม่ได้ว้าวไม่ได้อะไรเท่าไหร่นะครับตัวนี้ก็เล่นได้เอาไปเล่นกับทีม CCG ได้ครับส่วนตัวนี้ครับชูเก่งแต่ว่าตัวละครที่ผมว่ามันเหมาะกับสายเติมอ่ะแล้วก็ PVP เก่งด้วยนะแต่ว่ามันต้องอัพสูงหน่อยๆคือแบบมันคล้ายๆอาริมะที่แบบมันต้องอัพไปค่อนข้างสูงเลยนะครับปลด limit ไปเยอะๆอะไรเงี้ยตัวนี้ค่อนข้างเก่งแต่มันแบบเหมาะกับสายเติมนะตามนั้นนะฮะต่อมาก็ตัว Rabbit นะครับก็เก่งรองนะครับรองจากตัวน้องอายาโตะเลยนะครับแต่อายาโตะเนี่ยใช้ได้หลากหลายมากกว่าแต่ส่วนตัวพี่เนี่ยจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับโดยรวมแล้วถ้าให้พูดนะครับในตู้เนี้ยเวลาเราหาตัวละครเนี่ยควรหาอะไรบ้างสรุปเลยนะเมื่อกี้เราพูดถึง skill ตัวละครคร่าวๆเลยนะครับตอนนี้ก็จะบอกว่ามีตัวอะไรบ้างหนึ่งเลยครับคาเนกิเอามาแล้วเล่นง่ายอันดับ2ครับตัวนี้อันนี้พูดถึงสาย damage นะคาเนกิแล้วก็อาริมะนะครับตัวใดตัวหนึ่งเล่นได้แต่แนะนำเป็นคาเนกิจะดีกว่านะครับรองลงมาครับแนะนำไปเรื่องตัว sup เลยนั่นเองนะครับก็จะเป็นอุตะนะครับอูตะเป็นตัว sup ที่ must have ที่สุดในเกมนะตอนนี้คือเล่นง่ายเล่นดีไปได้กับทุกทีมไปได้ทุกที่และยิ่งถ้าปลด limit แล้วเก่งๆเจ๋งๆเลยนั่นเองนะครับตัวนี้ต่อมาครับตัว buff อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวอิโตริแต่อาจจะไม่เก่งเท่าอุตะแต่แนะนำว่าถ้าเป็นตัว sup ตอนนี้ให้หา2ตัวนี้จะดีมากๆนะครับต่อมาฮะสายที่แบบเป็นสายฟาร์มสายแบบเล่นได้ทุกด่านอะไรเงี้ยไปได้เยอะแล้วก็ PVP นะครับหลักๆเลยตัวนี้ฮะ อายาโตะเป็นตัว PVP นะครับอันดับ 2 ก็จะเป็นตัวละครอย่างตัวนี้ฮะโนโรตัว PVP อิโตริก็เป็นตัว PVP นะตามนั้นอุตะก็เป็นตัว PVP นะครับประมาณนั้นเนาะต่อมาก็จะเป็นตัวแม่เขาแล้วก็นี่พวกนี้ตัว PVP ประมาณนี้ละกันหลักๆแล้วตัวละครในตู้อาจจะแบบไม่ค่อยว้าวไม่ค่อยเท่าไหร่มันมีแค่นี้เนาะมันเป็นตู้แบบคล้ายๆแบบ exclusive ตู้แรกคู่แรกอะนะครับก็หาตัวละครเพิ่มเข้ามาก็ได้หลักๆคือเป็นการตบบอสเพื่อที่จะหาของนะครับประมาณนั้นเดี๋ยวเราจะไปเปิดการันตีกันซึ่งผมก็จะใช้อีกประมาณเท่าไหร่อ่ะ 2,000 เพชรถูกไหมนะครับป่ะเดี๋ยวเราไปเปิดกันว่าทั้งหมดตรงนี้ผมจะได้อะไรและครับผมและก็จะบอกด้วยวิธีการดูรุ้งการอะไรเงี้ยเป็นยังไงนะครับถ้ามันได้อะนะ ป่ะ let's go ลุยกันเลยครับ อันนี้เกลือนะครับวิธีการดูเกลือเนี่ยคุณดูเส้นขอบฟ้านะครับถ้ามันเป็นสีขาวๆแบบไม่ใช่รุ้งอ่ะแน่นอนอันนี้เกลือแตกนะครับเดี๋ยวให้ดูกดไปเลยครับมันจะไม่มีรุ้งครับเห็นป่ะเห็นความต่างไหมมันจะไม่มีรุ้งซึ่งแน่นอนคุณเกลือนะครับจบใช่แค่นั้นเลยง่ายๆแค่นั้นเลยครับอ่ะกดต่อแล้ว recruit อีก10ครับ และอันนี้รุ้งฮะสังเกตเห็นความต่างไหมมันจะม่วงๆมันจะรุ้งๆอ่ะนิดนึงครับอันนี้จะ1ตัวละคร1รุ้งอาจจะมี2หรือเปล่าผมไม่เคยเจอนะแต่ว่า2เนี่ยถ้าเป็น2รุ้งมันจะมีตัวละครยืนอยู่ข้างคาเนกินะครับ2ฝั่งเลยเป็นผู้หญิงนะเนาะก็จะเป็นลิเซกับน้องกระต่ายนั่นเองนะแต่ผมยังไม่เคยเปิดแบบนี้ได้2รุ้งนะเอาจริงนะฮะเคยเห็นแค่รอบเดียวเอง2รุ้งแบบรอบเดียวอะในตอนที่ผม live stream อะนะ <laughs> เกลือจะจัดเลยน้องๆอ่ะปา let's go ดูกันไปฮะและได้เป็นตัวอะไรครับบิคูตัวอะไรอะ เหมือนจะไม่เคยได้ตัวนี้นะ และ ไม่เคยได้ก็บ้าแล้ว เคยได้ไปแล้วซ้ำอีกแล้วอ่ะ skip เลยใช่ผมมีแล้วตัวนี้นะฮะใช่ผมจำได้ผมมีแล้วอ่ะปา let's go ต่อนะครับ และไม่ลงฮะ ไม่ลงเนี่ยดูยังไงก็ไม่ลงเนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้ก็ skip ได้เลยครับไม่ซีเรียสนะครับผม skip ได้เลยครับตามนั้น และโอ้โห ขนาดกูเติมยัดคือกระเตก <laughs> กูเตกอีกแล้วโอ้หมดไปแล้วเท่าไหร่วันนี้ 5,000 ได้แล้วนะโดยรวมนะฮะ <laughs> นะฮะยิ่งเรารักเกมเท่าไหร่นะครับเราก็ยิ่งโดนหักหลังมากขึ้นเท่านั้นนะครับทุกคนนะ และไอ้นี้ลุงฮะแน่นอนอันนี้ประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะครับสิ้นเดือนนี้นะครับตัวสิ้นเดือนพฤศจิกายนนะครับ Black Clover Mobile เปิดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปสิงเกมนั้นกันครับ <laughs> ตามนั้น แต่ไปจริงเกมนี้ก็ยังเล่นอยู่นะครับน้องๆไม่มีสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นนะอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับแต่ว่าผมพูดว่าผมเล่นเกมเพราะผมรักเกมนะอันนี้บอกไว้ก่อนนะเราเติมเพราะเราสนับสนุนเขานะฮะและเป็นตัวอะไรครับ I stand with you จะยืนข้างๆคุณคือใครอะเฮ้ยอันนี้ตัวแท้งนะฮะซึ่งผมน่าจะยังไม่มีปะวะมีไปแล้วดิใช่ปะ ผมมีไปแล้วดิ ยังไม่มีว่ะอ๋อผมมีตัวดาบโอเคใช่ใช่ใช่คืออย่างที่บอกอ่ะมันคล้ายกันไอ้2ตัวนี้นะฮะและผมเกลืออีกแล้ว <laughs> โอเค180เข้ามาแล้วนะครับอีก2อันก็จะการันตีแล้วนั่นเองนะค่อนข้างเจ็บเลยนะฮะอ่ะ let's go ไปกันต่อครับและอันนี้ลุงครับ สวยมาเยอะๆอ่ะดีนะครับเพราะว่าผมจะเอาไปปลด limit ตัวละครอย่างอุตะด้วยนะครับมันจะได้แบบว่าขั้นแรกมาปุ๊บเนี่ยได้การ2ดาวเลยนะครับจะได้แบบเร่งปั้นทีมได้แบบตึงๆนั่นเองนะฮะและ1รุ้งฮะ ไปเลยฮะ โอ้โหมนุษย์ป้า และเป็นใครอ่ะอุ้ยได้คาเนกิโอเคเลยโอเคโอเคโอเคไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่2ดาวแล้วคาเนกิผม2ดาวแล้วโอเคไม่แย่ครับ skip เลยฮะโอเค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 2ดาวแล้ว2ดาวแล้วใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่นะครับ เอาละฮะการตี SSR ครับและตรงนี้ไม่ใช่รุ้งครับแน่นอน skip ไปเลยครับแล้วเราก็จะได้รับ SSR แบบ random 1ตัวนะครับตามนั้นจะเป็นตัวอะไรสิเช็คกัน โอ้โหตัวผมดำว่ะโอเคยังไม่ซ้ำนะแต่ผมมีตัวผมขาวแล้วไงก็เล่นเป็นพี่น้องกันได้จะถามว่าปั้นไหมปั้นไม่ทัน ตัวละครเยอะแบบนี้ปั้นไม่ทันครับแน่นอนปะไปอีก1,000 เพชรนะครับหรือว่าอีก10รอบนั่นเองนะครับปะ let's go เปิดกันเลยฮะ อันนี้รุ้งครับขอผู้หญิงยืนได้ไหมอ่ะเพื่อน <laughs> ไหนๆก็เกลือแล้วอ่ะคืนทุนหน่อยดิเพื่อน และหนึ่งรุ้งครับเฮ้ยอันนี้โอเคครับ SR ออกเยอะอยู่ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ ใครอ่ะ Spend more ไอ้นี่แน่เลยอาโดะปะวะเอ้าไม่ใช่ <laughs> ไอตัวนี้เรามีแล้วนี่ใช่ป่ะ skip เลย ใช่ป่ะเรามีแล้วหรือยังไม่มีวะเออมีแล้วใช่ตัวดาบนะฮะ Spend more money ใครอ่ะมันไปจ่ายตังค์ให้ใครอ่ะ นี่ไง2ตัว SSR มาแล้ว โอ้โหนะฮะพูดตั้งนานน้องๆอาจจะนึกภาพไม่ออกแต่มันเป็นอย่างนี้ นะฮะมันจะเป็นผู้หญิงยืน2คนแล้วผมได้2 SSR ครั้งที่2ในดีนี้นะครับผมไงตึงตรึง บอกเลยว่าตรึงตรึงนะฮะ และเป็นใครครับ Ghost อะไรวะเนี่ย Underworld ตัวอะไรวะ อ๋อชูโอเคผมมีและตัวหนึ่งซ้ำไปอีกหนึ่งตัวครับ และเป็นใครครับ Power mean everything พลังคือทุกอย่างนะครับและทุกอย่างก็คือพลังเช่นกันตัวอะไรวะอาริมะเหรอเฮ้ย ผมได้แล้วผมดีใจเอาจริงผมอยากได้อายาโตะมากเว้ยผมจะได้ปั้นไว้ใน PVP ในที่สุดนะครับในที่สุดผมก็ได้อายาโตะแล้วครับดีใจอันนี้ดีใจจริงนะฮะแต่สุดท้ายแล้วถ้าผมเกลือจนสุดท้ายว่าผมจะไปเลือกอาริมาครับเพราะว่าผมยังไม่มีอาริมานั่นเองนะครับตามนั้นเฮ้ยนี้ดีใจเลยแล้วก็หลังจากนี้น่าจะไม่ได้เติมแล้วเพราะว่าเราเติมมาเยอะแล้ว <laughs> ตามนั้นเราเก็บไว้เติมเกมอื่นบ้างนะฮะเย็ดเคลุงมาต่ออย่างนี้ <laughs> สวยงาม นะฮะ ขออภัยในคำหยาบด้วยนะครับทุกคนแต่ว่ามันตื่นเต้นจนเขาเรียกว่าคำหยาบมันก็ยั้งไม่อยู่นั่นเองนะ ปา let's go ลุยกันต่อครับ และเป็นตัวอะไรครับ เป็นตัวอะไรครับทุกคนทุกคนว่าเป็นตัวอะไรผมว่าน่าจะเป็นอาริมะว่ะขอคานิกิซ้ำก็ได้ เฮ้ยตัวเดิมอายาโตะก็โอเคก็ไม่แย่ฮะ เอามาปลดดาวครับไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่เราเพิ่งเห็นชื่อมันไปเมื่อกี้เลยนี่ชื่อมันมาซ้ำแล้วนะฮะก็โอเคเลยครับไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่และนะครับครั้งที่240รุ้ง ไม่มาว่ะ skip เลยครับ และ250ครับ ไม่มาว่ะ เฮ้ยเล่นตัวแล้วเราอ่ะอีก5ทีนะจริงๆผมจะปลดแค่2ทีแล้วผมไปเก็บ quest ไอ้พวกตั๋วนั้นอีก3ใบก็ได้นะแต่ไม่เป็นไรครับอันนั้นเดี๋ยวค่อยไปกดนอกรอบเอาก็ได้ไม่มีปัญหาก็อันนี้ให้มันตันๆไปเลยนะครับถือว่าเป็นการทำคลิปแล้วกันนะครับ และรุ้งมาครับผมหรือจะพอแค่นี้ดีวะจริงๆก็เก็บเพชรเอาไว้แบบปั้นตัวละครอะไรอย่างงี้ก็ได้นะถูกปะเราไม่ต้องไปเปิดเยอะนะเอาจริง เฮ้ยหรือจบแค่นี้ดีวะเพราะเราก็ได้ตัวมาพอแล้วนะถูกปะสุดท้ายอาริมาเราก็ได้อยู่ดีอ่ะเพราะเราก็เป็นเรื่องในการันตีนะ อะไรวะเนี่ยใครวะเนี่ย ใครวะเนี่ยเอ้ยไอ้นี่ปะเนี่ย รุ่นพี่ปะนั่นไงกูว่าแล้วเพราะว่ามีคำว่ากินอยู่อะน่าจะเป็นรุ่นพี่ครับรุ่นพี่มันหิวไงใช่ไหมเนซีเนียครับรุ่นพี่เนี่ยนิชิกินะครับผม เราได้รุ่นพี่นิชิกิมานะครับและแน่นอนครับอันนี้ผมยังไม่ได้นะเราเปิดอีกสักทีนึงแล้วกันเดี๋ยวอีก30ผมคิดว่าผมน่าจะไม่เลือกตัวก็คือผมได้ตั๋วอยู่แล้วผมฟาร์มจนผมได้ตั๋วแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าเพชรที่เหลืออีกประมาณที่ผมจะเปิดตัวเนี้ยอีก300เพชรอะเราเอาไปซื้อได้เดี๋ยวผมจะบอกหลังจากที่ผมเปิดในนี้เสร็จแล้วกันนะเพราะว่ามันจะมีของสำคัญอยู่ซึ่งเราเก็บเพชรเอาไว้ดีกว่านะครับผมแล้วก็เราไปเล่นเอาอีเวนต์เนี่ยน่าจะง่ายกว่าครับน้องๆนะทุกคนนะตามนั้นนะฮะ เราอย่าไปฟุ่มเฟือยมากนะฮะ อย่างผมเนี่ยไม่คุ้มเลยอันนี้เงี้ยพอแล้วจบอีก30ใบเนี่ยอีกประมาณเท่าไหร่นะเรามีตรงนั้นอีก15ใบใช่ไหม2อันก็เป็นทั้งหมด30ใบใช่ไหมเราก็ค่อยเอามาเปิดอีเวนต์ก็ได้นะครับประมาณนั้นอันนี้พอก่อนนะพอแล้วไม่เปิดเยอะแล้วเราเก็บเพชรเอาไว้ดีกว่านะครับตามนั้น ซึ่งแน่นอนครับทำไมผมถึงเก็บเพชรเอาไว้ครับเพชรเนี่ยผมจะพาทุกคนมาดูครับมันจะมีร้านค้าอยู่ร้านหนึ่งนะครับก็คืออันนี้เลยนะครับจะเป็นพวกแบบจะใช้เพชรในการซื้อซึ่งแพ็คพวกนี้มันคุ้มตรงไหนครับผมจะพาทุกคนก่อนที่จะจบคลิปนั่นเองนะครับซึ่งแพ็คอันเนี้ยเวลาใครที่แบบ เพชรเนี่ยเกลือแล้วอยากปั้นตัวละครขึ้นเลเวล60 70 80อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันง่ายมากๆครับอันเนี้ยก็จะเป็นของที่เราเอาไว้เพิ่มพวกบอลพวกอะไรต่างๆนะครับ อันเนี้ยก็เลือกเอาเลยคุณอยากได้อันไหนอยากได้ลุงอยากได้อะไรก็เลือกได้ก็ไปดูก่อนเดี๋ยวมันจะค่อยๆปลดไปแล้วเดี๋ยวคุณค่อยเล่นครับก็คือเนี้ยมันจะติด ID ไปเลยนะครับพอติด ID เนี่ยไอตัวละครทุกตัวก็จะเก่งขึ้นนั่นเองนะครับต่อมานี้ก็จะเป็นตัว Character Promotion Pack นะครับก็อย่างเช่นตัวละครของเราเนี่ยเป็นอะไรครับสีแดงสีเขียวหรือสีฟ้าใช่ไหมใครขาดแคลนอะไรซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะขาดแคลนอันนี้นะครับสำหรับใครที่ตีบอสไม่ไหวเนาะแล้วก็จะเป็นอันนี้เนี่ยเราก็เลือกไปเลยมาสล็อตที่2สล็อตที่3จะเลือกซ้ำกันอะไรแบบนี้ก็ได้ก็ใช้ทั้งหมด199เพชรสำหรับใครที่แบบว่าไม่อยากฟาร์มหรือว่าฟาร์มไม่ทันจริงๆอยากปั้นตัวละครแล้วอ่ะก็สามารถใช้เพชรในการแก้ปัญหาตรงนี้ได้เช่นกันนะครับตามนั้นเลยนะครับแล้วก็แพ็คพาสแบบว่าพวกผ่านบอสผ่านอะไรเงี้ยก็สามารถหาจากตรงนี้ได้เช่นกันนั่นเองนะครับแค่นี้เลยไม่ยากนะฮะทุกคนยากไหมไม่ยากนะแล้วก็มีตั๋ว challenge ด้วยซึ่งผมในบางโหมดผมก็ยังไม่ปลดนั่นเองนะครับก็ต้องรอเวลารอเลเวลเพิ่มขึ้นอีกนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้มันจะมีหลายๆโหมดเลยซึ่งในผมก็จะใกล้ปลดแล้วแล้วก็จะมีแบบ Endless Trial นะครับแล้วก็จะมีตัว Force Challenge นั่นเองนะครับพวกนี้ก็จะปลดตามเลเวลตัวละครเราเลยก็รีบฟาร์มรีบเล่นแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้เกมเนี่ยถือว่ามีอะไรให้เล่นเยอะเช่นกันและเกมนี้อย่าลืมครับเป็นเกมที่ถูกลิขสิทธิ์นะครับและถ้าใครอยากจะเติมเกมนะครับก็สามารถเติมได้กับ YADA Game Center ได้เลยนะครับอย่างเช่น shop อันนี้แล้วกันผมเติมแพ็คอันเนี้ยไปแล้วนะ660เนี่ยถ้าคุณเติมสดเนี่ยคุณจะเสียประมาณ 3,600 ถึง 3,800 ได้เลยแต่ถ้าคุณเติมกับยาดาเนี่ยคุณจะเติมเพียงแค่ 3,000 นิดๆเองก็คือประมาณ 3,100 ประมาณเนี้ย ถือว่าประหยัดตังค์ไปได้ 700ถึง800 เลยนะครับ ก็สามารถทัก YADA Game Center เพื่อไปเติมเกมนี้ได้เลยเช่นกันนะครับ ตามนั้นนะครับผมแล้วก็แน่นอนครับเกมนี้ผมก็น่าจะเล่นยาวๆ และรวมถึงสิ้นเดือนนี้ด้วยถ้า Black Clover เปิดแล้ว ก็น่าจะไปเกมนั้นด้วยเช่นกันนะครับ ยังไงใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยละกันนะครับ ก็ตามนั้นผมเกลือนะครับ ก็อย่าให้ทุกคนได้เกลือเลยนะครับ ก็หวังว่าทุกคนน่าจะมีความสุขในการเล่นเกมนะครับแบบไม่มากก็น้อยมากใช่ป่าวะน่าจะมากแหละนะครับผมก็ขอให้ได้ตัวละครดีๆนะครับแล้วก็ปั้นมาแล้วก็มาเจอผมใน live stream ได้เช่นกันนะครับก็คลิปนี้เป็นคลิปสอนมือใหม่ในการหาตัวละครแล้วกันนะครับก็จบลงเพียงเท่านี้ครับยังไงเจอกันในคลิปหน้าครับผมถ้าอยากให้ทำอะไรเพิ่มเติมก็ลองพิมพ์คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เช่นกันนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
Let me hear, but I will be on this way to beyond the memories pass by.